ตัวเก่าแทนมาตรงกันพอดี
ฮะ
ตัวเก่าตัวนี้เหี้ย
คนละเฟี้ยง
เฟี้ยงไหนอ่ะ
แมนเฟี้ยงไงมันตัวมันเป็นเฟี้ยงไงตัวนี้เฟี้ยงหน่อย
ทุนมันตัวกันว่า
เฟี้ยงตัวนี้บ่ได้เฟี้ยงตัวนี้มันบ่เข้า
มันสับกันบ่ได้
มันใหญ่กว่ากัน เฟี้ยงตัวนั้นมันใหญ่กว่า
หนักไหมวุฒิ
หน่อยกว่า
ไปเอาผ้าเทปมา
มูระดับนี้มาแล้วบ่
นี่แม่พ่อ
กลับว่าไงเขาไปหลับ
เพชรที่ใส่
เพชรเบิร์นี่
ถ้าไม่มีก็ถุงยางตรงนั้นก็ได้
เอาคือว่ามีเพิ่นว่าบ่มี
เบิ้งอันนี้ก็นะเบิ้งผ่าเจ็บอยู่ทางหลัง
ผ้าเทปผ้าเทป
หามันเกี่ยวบ่ได้หรอกมันไฟ
ไม่ใช่พันเกี้ยว
ได้ปะเอาไป
อันนี้เสื้อใครวะอ้อมรถเกี่ยว
ยึดไว้ก่อน
เสื้อเจ๊อ้อมบ่
ไหน
นี่แหละ
ที่ผมใส่นะ
เออ
ไม่รู้ของไอ้นุ่นนั่นนี่
เจ๊อ้อมเลยนี่
พอฟุกที่ไหนเนาะ
น็อตมา
กลางหู
เนี่ยก็เห็นผมมี
ผมมีไปซื้อตัว
ไปซื้อให้ไหมซะพี่ถูกดีกันเลยตัวลูกไปซื้อข้าวเดียวไป
ก็ไม่โทรบอกนุ่นให้ซื้อมาล่ะ
น้ำคือยังเงินออกมาจังซี่วะ
ออกแล้วพ่อดูไม่โคยุบแล้วนะ
เขาไม่ซ้ำได้บ่เอาได้บ่บุตร
มองได้บ่
นี่ใกล้เออเนี่ย
เนี่ย บ่ได้อยู่บ่
สานี่บ่ต้องไปย้ายไปไกล
ถ้ารถเกี่ยว ถ้ารถเกี่ยว
เพราะว่าคันได้เรียนอยู่นี่เราหิน
ถ้ารถเกี่ยวไดเสีย
ข้านย้ายรถ
เรายัง
ผู้ใดมาเห็น
กระตุกได้นะ
ไม่ใช่
ยังพอกระตุกแล้วก็ทึงได้นะ
กระตุกอะไรพี่เหรอ
ฮะ
โรงเรียน
กระตุกอะไรรถบ่
รถเกี่ยวอะ
หมู่นั่นสัญญาเขาบ่ทันได้
แต่รถไมคโครเราไม่สามารถกระตุกได้เลย
เขาว่าขันตั้มเดือนหนึ่งหมดนี่อย่างนี้เขาว่า
นี่น่าจะกระตุกได้อยู่นะกระตุกเอออุ้ยสามชั้น อันนี้กระตุกได้อยู่นี่เห็นไหมกระตุก
แต่มันเรียนแล้วก็เรียนเลยเหรอเรียนซ้ำคำ
มีแต่คันในแห้งอยู่ตัวอีกนี่ไหม
อะไร
หกล้อ
แรงก็จมเหมือนเดิมตัว
นี่บุญไป
บุบบับบุบบับ
ไปแล้ว ไปเบิ่งซาเล้งแล้วเราดาวซาเล้งไว้30,000เหมือนกัน
โอ้ยเบียร์อันคนบอกว่าไปกับมาเบียร์
บอกยากไม่บุญ
เอาแมนปล่อยแบงสิแล้วเขาก็ต้องไปทำด้วย
ไปไปมันจำไงอ่ะเลย
ย่างไปนี่เพื่อนไม่หน้าไม่ซ้ำนี่
อันนี้จะปล่อยไว้อย่างงี้เหรอ
ปล่อยไว้เลย
เป็นเฮ็ดเสียงเฮ็ดเสียงเพี้ยน
เออแมน
ตอนมาว่าให้
ข่อยยอเราอยู่ข่อยยอเราให้มันเบิดอยู่แล้วบอกกล้วยแต่ปรุงใหญ่หั่นเอ้ยมันปลูกยังหนากล้วยจะสามตัวนึงซั่นดอก
คู่สากว่าให้เมิด
ในคูสระตรงไหน
ตรงที่เอาวัวเลย
คนบอกหลายคน
ศาลพระภูมินั่นนะ
ใช่ นู่นพากันไปอีกนู่น
บัดยามบ่ออกบัดยามคิดอยากเอาออกมันเอาออกว่าได้เด้บัดไม่มีไผมาเอาให้แล้วไม่ปาน
ทำไมอ่ะ
บ่มีผู้มาเอาแล้วมันไกลอ่ะ
เพราะว่า
ไอ้ที่ผมมาเอานี่มันลงใกล้นะพี่นี่
ถ้าวิ่งเข้าในบ้านแบบเนี้ยต้องไปเอาฝั่งนู้นอ่ะ
บ่มีโอกาสอีกแล้ว
ถ้าตรงนี้ไม่มีโอกาสจะเอาอีกเลยนะ ถ้าดินต้องถมอยู่แต่ตรงเดียวนะ
มองถมอะไรดิ
เพราะบ้านนี้ราคามันถูกไง มันวิ่งไกลไม่ได้
เรียนไกลบ่ได้
ดินบ้านนี้มันเยอะ
โอ้มีแต่คนอยากเอาออก
แม่น
เขากลับเด้อ
กลับไปยัง
เอาก็จะเอาอันนี้ไปนี่
เข้าข้าง
เข้าข้าง
เออ
มันถอดแล้วไปบุนี่
ถอดแล้วค่อยไปเล่นนี่หั่น
ใครถอด
เขาว่าแลดินทราบครับ
บอกไผน่ะ
เดี๋ยวย่ำขึ้นโหลดมันยังมวน
บอกไผ
บอกมูรดำเลยเนาะบอกน้ำพบ
มัน
คือไม่เดี๋ยวไอ้นี่คือการเล่นบั้งไฟเนี่ยเขาเล่นกันยังไง
มันเล่นแบบว่าเขาจะยั้งอยู่ที่ราคา300อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
300คือ300ใช่ไหม
ใช่ แล้วที่นี่ปลายมันนี่ปลายมันเขาจะเล่นแบบว่า
ปลายคือยังไงคือขึ้น
ปลายนี่แบบว่าถ้าบั้งไฟได้350ใช่ไหมพี่
อืม
ถึง380นี่ประมาณ
วิใช่ไหมตัวนี้วิใช่ไหม
ใช่ครับ สมมุติว่าได้355วิอย่างนี้คือไม่ได้ตังค์นะมันเจ้า แต่ว่าบั้งไฟมันจะอยู่แบบกินกลางแต่ถ้าต่ำกว่า350อย่างนี้คือเซียนเล่นถอยอะได้กิน แต่ถ้าสูงขึ้นกว่า380นี่แบบว่าเซียนไล่อะได้กินนะ
อืมอ๋อคือขึ้นลงขึ้น
ใช่
อ๋อ
มันจะอยู่แต่ละค่ายไงพี่ ถ้าค่ายดังมันก็จะอยู่ราคา400เฉยๆก็มีแบบเนี้ย
ลาบอยู่ตรงนี้
แล้ว
400วิขึ้น
ใช่
ฟ้า
บริฟ้า
มันจะอยู่ราคาแบบนี้เลยนะ
อืม
ห้างแหละ
เพราะว่ามัน
บริฟ้าไม่ลงดำ
แล้วมีคนเล่นแบบอะไรนะเขาเรียกอะไรขึ้นไปแบบมุนๆมีไหม
ลำดาบ
ลำลาบอ่ะมีไหม
ส่วนมากทางบ้านเขาไม่เล่นหรอกพี่
ไม่เล่นใช่ไหม
ใช่ครับเขาเล่นแต่วีอย่างเดียวเลย
อืม
เขาเล่นลำดาบวีไล่ตังค์เยอะดีกว่าเล่นวีนะ
แล้วก็ได้เร็ว
ได้เร็วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เราคือไปถึงมันขึ้นปุ๊บพอมันลำเสร็จก็ได้เงิน
ถ้าส่วนมากนะถ้าเราเล่นวีใช่ไหมพี่ ถ้าขึ้นไปลำปุ๊บนี่ คนเล่นถอยนี่เขากำเงินเลยนะเขาได้ตังค์แล้วนะถ้าขึ้นไปได้เกิดบั้งไฟมีปัญหาอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าขึ้นดีของเขาก็ ส่วนมากอะเขาว่าคนเล่นถอยอาจจะได้เปรียบกว่าคนไล่อะ
ตัวนี้ออกสตาร์ทบ่
เพราะว่ามันมีทางเยอะกินเยอะกว่าไงพี่ บางบ้างนี่ขึ้นไปก็ไม่ลำก็มีอะเวลาลงมาหางหักก็ลงเร็วอย่างเงี้ย
อืม
ก็เสียเปรียบอีกอย่างเงี้ย
โอ้มันหลายอย่างเนาะเรามองไม่เห็น
ใช่
คันหนึ่งได้เข้ามา
บางลำนี่อู้อย่างสวยเลยหรูหราบางลำขึ้นไปยังไม่ถึงไหนเลยระเบิดตึมเลย
ใช่ครับ มันอย่างนั้น
มันเรามองไม่เห็นเนาะของแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
อืม
มันก็อย่างว่าเนาะเป็นการพนันเนาะ
มันไม่ใช่การพนันเป็นไอเขาเรียกอะไร
ของเก่า
เขาเรียกอะไร เขาก็เล่นอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่การพนันครับ ไม่ได้การพนัน แลกเปลี่ยนเงินกัน
แลกเปลี่ยนเงินกัน
สตาร์ทแล้วพยายามเอาถอยกุญแจคืนเหลือเกินเพิ่นว่านำ
บ่ กูย้านเป็นอีกอยู่ตัวอยู่
บ่เปลี่ยนดอก ของใหม่ปานนี้
เบ้ามันห่างไหม
เบ้าอีหยังนี่
กุญแจ
บ่เปลี่ยน มันอยู่ที่อันตัวซอยสตาร์ทนั่นแหละ
กุญแจเบ้ามันห่าง มันถอนคืนได้บ่คั่น
ได้
มันดีดคืนบ่คั่น
หาลางเทื่อปอกแปกก็คืน หาลางเทื่อก็บ่คืน
เอา คันเบ้ามันพุ้นเนี่ย เบ้ากุญแจพุ้นเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับปอกแปกเลยล่ะ
ถามหมดตัว
ปอกแปกก็อยู่ข้างหม้อแบตพี่ตัว
คันสตาร์ทแล้วถอยกุญแจคืน เพราะมันชาร์จนั่นน่ะ
ออกจากหม้อแบต
สายเมน
ใช่
ตัวบ่ได้ขันมันบ่ตัวใหญ่
ขัน
ขันได้ใส่บ่นี่
บุ นี่เด้
บ่ตัวพุ่นไหม
ก็นำกันนั่นน่ะ เขานำกันเดียวกัน
เขาฮูเดียวเด้เหรอ ตัวเดียว
บ่ได้ว่าบ่ได้
5,000
ปาด ร้านไหนวะพัน
บอด
เมืองสวง
นี่
สุวรรณ
สุวรรณ ของไม่เล่นบ่ 5,000 นี่
เนาะ ใส่พ่อก๋วยเตี๋ยวเรียงเลยนี่ ตรงนี้นี่เรียงสามนี่แมคโคร
เรียงสามเลย
โปดโปดพูดแล้ว
ลั่นเป็นลั่นเลย
เออ ไม่มีใครทำนะ ผมอยากเห็นแมคโครใส่ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวดู รถไถก็มีแล้วเนาะ ไอ้รถไถหม้อก๋วยเตี๋ยวเรียงเนาะ
ใช่
เออ
แต่เอา 80 ไปเลยนี่ เรียงขึ้นเครื่องเลย
เออ เรียงขึ้นเครื่องเลยนี่ ไม่มีใครทำเนาะ
รถดำคือติดจังซั่นนี่ นี่ขี่จังได๋
รถแรง รถแรง
รถไฟเจ้าเว้ย เอาไปถ่ายคลิปแหม
เอาไปถ่ายคลิป
รถไฟเขาจูบขึ้นดีตัวนั้น
โอ้ ยังไม่จบอีกเหรอ
อันนี้ของ
บ้านเป้า
บ้านเป้า
บ้านเป้านี่สายัณห์
400 นี่ดอกนี่บ่พัน เดี๋ยวมึงดิ
ขนาดนี้นะ 400
คันสนามเสียเงินเขามันยังดีล่ะ คืนดี คันสนามถวายนี่ต้ม
เขาจุดอยู่ไหนบ่
ปีเลย
แต่ค่าห่างก็มี
อยู่อันที่เสียโต
สูงนะนี่ ถ้าเราดูไกลๆ อ่ะ
สูงนะพี่ แถวนี้
แล้วเคยมีแบบตกใส่รถ ตกใส่อะไรออก
ตกใส่รถก็มีครับ แต่เขามีประกันนะบั้งไฟนี่
มีใช่ไหม
มีครับ แต่ว่าถ้าบั้งไฟตกใส่รถเขาอย่างเงี้ย
ตกใส่รถ
เจ้าของค่ายอะต้องไปรับผิดชอบนะ เพราะว่ามันเป็นบั้งไฟเขาอะ
เอาแล้วจะรู้ไหมว่าค่ายไหนค่ายไหน
มันจะมีชื่ออยู่ครับ อยู่บั้งมัน
เขาเขียนอยู่ในตรงหัว
เขาเขียนชื่อนะครับ
อ๋อ
เขาจะเขียนชื่อที่ท่อ PVC นั่นแหละ
ของใครแล้วก็
เฮียน เฮียน แล้วก็ เฮียน เฮียน เฮียน
จะรู้เพราะว่าบั้งไฟอ่ะเขาเล่นตกทีละบั้งใช่ไหมพี่
ทีละบั้ง
ทีละบั้ง
เออ ทีละบั้งนั่นแหละ
พูดอย่าตกดิ เออ หัวนี่แหม่
ทั้งบั้งไฟทั้งคนแล้วตกอ่ะ
อีสาน อีสาน อีสานตอนบน
มันแหลมเลย ขามันแหลมเลย
เออ ทีละบั้งก็ทีละบั้ง
เออ ทีละบั้ง
ทีละบั้ง
เอาลองสตาร์ทดูดิ
เอาถังน้ำมาไว้นำนะ
น้ำมันสูงน้ำมันหมดแล้วก็น้ำ
วุฒินี่น็อตอะไรนี่ พ่อนี่น็อตอะไรนี่
เอาถังน้ำมาไว้นำ
น้องมันเอามา
ถังน้ำเอามาทำไม
น็อตเหลือดิ
ไฟมันลุกขึ้นนี่ ตอนมันไหม้
น็อตเหลือนี่
ใครไปตักน้ำมาจากไหนเร็วเท่าไหร่
นั่นไง
สระ
นี่ตรงนี้
ฮะ บ่เกิดบ่ เกิดบ่
อะไรไม่คือ
คนสุรินทร์นั่นนี่
เต้นของพวก
บ้านถนน
ถนนไหน
ไอ้พวกตัวนี้บ้านนี่ยังไงพวก
อีนสถนนเลย
ฮะ ทำไมอยู่ที่นี่มีเขมรด้วย ผมไม่ใช่คนเขมรนะ ผมเป็นคนกรุงเทพ ยี่ยังอาโต สลัมนะ
คนคลองเตย
ผมเป็นคนคลองเตยนะ คุณเอารถมาจากไหนนี่ ไอ้ดันอะ
เอามาจากสุรินทร์
เอาใส่แบตยัง เอาใส่ก็ไปสตาร์ทวะ สตาร์ทขาดิ
สตาร์ทมันกันนะ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
แตกๆ เบิ่งก่อนเด้อ
ขับที่ไปเอารถออกมาหั่นวะ
เอาลงมาแล่นเลย แล่นฮอดเที่ยงคืนเลย
เฮ้ย
นี่แล่นระวังนู่นๆ วาง
นี่ถ้าวิ่งก็เสร็จนะนี่ เที่ยงคืนเอาผมว่านี่
วางนี่เอาไว้แห้งกันนี่ สิไปเอาว่า
จืดก่อนเนี่ย จืดก่อน บ่ต้อง เดี๋ยวบิดแฮง
เพิ่นว่าให้ซ้ำนี่
แค่ก่อน
บินน่ะ
ให้ซ้ำนี่นะ
เอาคือบ่ไป สตาร์ทเบิ่งกันนะ
ไอ้วุฒิใส่ผิดหรือเปล่า
ดึงสายไป
ผิด ผิด ผิด
ผิดอะไรตู
ใส่กาว เอ้ย ใส่เมม
เมมนี่เด้ เมมเหรอ นี่ ถอดออกมันมีแต่สายนี่นี่ ถอดออกมา สายเหลืองกับสายนี่จี้เขานี่ มันได้อยู่นี่
เอาไง เอา
มึงแตะไป เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเฝ้า
เอา
เอาแตะ
เออ นั่นแหละ สายนั่นแหละ มันบ่ใส่บ่ครบตัวนี้
ครบยัง
แล้วไฟแช็กมาจูดเนี่ย
ครบยัง ฮะวุฒิ
ครบแล้ว เหลือสายแดงนี่แหละยังไม่ใส่
ครบแล้วอย่าเลิกล่ะ
มึงอย่าบิดสุด มึงก็ดึงกลับ เออ บิดน้อยเดียวแล้วก็ดึงกลับ
บิดแล้วก็มึงก็
บิดแล้วแตะขึ้นหน่อยหนึ่ง
มึงอะ
ฟ้าวไปไหน
ไปแล้ว ถอยกุญแจขึ้นหน่อยหนึ่งเห็นไหม มันยังบ่ค้าง
เฮียนเที่ยวเดียว
หอบ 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 ติดเรียบร้อยครับ